สวัสดีครับ พบกับรายการ RCrazy Casting Game นะฮะ เรามาต่อกับ Hitman Part ที่ 1 กันแน่ก็หลังจากที่เราได้ทำคลิป ไอ Hitman Absolution เปิดซิงยิงไก่นะฮะ ก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะฮะเราก็เลยมาทำ part หนึ่งต่อนะโดยการเลือกด่าน The King of Chinatown นะโอเค ไม่รู้แหละ กูเล่นระดับ hard นะ ไม่เคยเล่น normal นะ <laughs> สุดฝีมือกูแล้วครับระดับ hard แดกน้ำก่อนครับ
You need to get off the streets. The agency knows my secure locations, and they will be searching for us. This is the safest place I know.
Can I come with you?
You need to hide till I know what's going on.
เย็ดเคมีแม่ชีด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Oh, it was you who called.
Yes.
เปล่ากูไม่ได้คนคอเว้ยกูไม่ได้คนโทรนะ
Oh, you must be Victoria. Come on in, child.
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยนะ แม่ง King of Chinatown จริงๆเลยนะเนี่ยโอเค นะเราจะเล่นแบบเร็วๆนะ fast run กันเลยนะ เอาขวดน้ำมาหนึ่งอัน สไตล์กูฮะ เฮียแม่งเล่นไม่เคย มีเฮียอะไรครับ มันก็จะงงอะมึงวิ่งมาทำเฮียอะไรนะ หลีกทางไปหลีกทางไปหลีกทางไป
Tea, miso soup. Come get it, people.
Hey! Stay sharp, you two.
Okay, you are six enough?
I
Six enough?
โอเคครับเราก็ต้อง
don't pay you to sit on your asses. Nobody gets up here without my permission.
ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
There are countless ways to assassinate the King of Chinatown.
อ๋อ
12 of these assassinations will unlock challenges.
เฮ้ยเมนูน่า กิน
To view the challenges, consult the notebook.
ซูชิ มีผัด ควยแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวปลาอะไรเงี้ย
A completed challenge will grant a permanent score bonus.
อ๋อนี่ก็คือ
The more challenges you complete, the higher your potential score.
การ แข่งขันแน่ครับใช่ป่าวะ ไม่รู้อะ
Happy hunting.
challenge แปลว่ากิจกรรมหรือแข่งขันวะไม่รู้อะครับ
Birdie, once the agency's top intelligence man. In order to protect the girl, I need him as my eyes and ears.
เรามาดู object กันนะฮะ เราก็ต้องมาอยู่ณ
But his services won't come cheap.
ที่ The King of Chinatown ยืน
This man is a merchant.
อยู่นะก็ไอ้เหี้ยเสื้อ
Quid pro quo.
สูทนะ
Everything comes with a price.
แล้วก็สังหารไอ้เหี้ยนี่ครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะเห็นไอ้เหี้ยที่ยืนอยู่บนหน้าต่างตรงนั้นนะฮะ ก็ไอ้สัตว์นั่นนะฮะ จะเป็นคนคุยกับไอ้คนใส่เสื้อสูทนะฮะ มันก็ไม่รู้เหี้ยเลยนะ เราก็ ตามปกติไปก่อนนะ ไม่ใช่มาเดินดูของอะไรเงี้ยโอ้โหของน่ากินมากเลยครับ สุดยอดไปเลยครัช โอ้โหแม่งเอ้ย มือมึงอ่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ สะบัดแม่งไม่เคยดูหน้ากูเลยนะ
Did you want it cooked or tartar? Everyone likes fish. It's healthy. It's got amino acids. I don't like any of it. I don't eat fish. So what do you want?
เราต้องขโมยมีดนะ
Thank you. All right, who's next?
อีกครั้งไป
Thank you so much. Have a good day. Oh, okay.
Let's move along, sir. Police business.
Okay, you want it cooked? It's going to take longer. Thank you. All right, who's next?
<laughs> ขโมยของครับ
I don't like any of it. I don't eat.
หลีกทางไปเฮียตำรวจตัดหลีกทางไป คนหิวข้าวเว้ย ไม่ได้แดกข้าวไอ้สัตว์ เฮ้ยรอกูก่อนเฮ้ยหลีกทางไป โอเคครับเราต้องตามไอ้คนใส่เสื้อสูทสีเทาไปนะฮะเพื่อจะไม่ได้พลัดหลงนะ ติดตามตลอด24ชั่วโมงฮะแม่งเดลิเวอรี่หัวเกรียนนะ <laughs> กันนั่งทำไม นั่งเขาก็รู้เนี่ยมองแล้วมองอะไรไม่ได้มองต้องมอง ไอ้กินนี้ต้องการ โอ้
How you doing?
เอาละครับณจุดนี้เนี่ยเราก็จะทำการ ใช้ Silver Baller ในการยิงนะ ซึ่งไอ้เคียนั้นมันจะไม่รู้อะไรเลยนะ เพื่อผ่านแบบเร็วๆนะ ไม่เอาดีกว่า ต้องการความเร้าใจครับ ต้องรอต่อไปนะ เฮ้ยหลีกทางไป กูหิวข้าวหลีกทางไปพ่อมึงนอนอยู่ในโรงอ่ะเดินไปดูดิ นะ เฮ้ยหลีกทางไป ตำรวจพ่อมึงถูกบุหรี่ครับ
Hey. Be careful.
ทางไปหลีกทางไป
What? Like the uniform, do you? Well, yeah, pretty cool, I know.
โอ้ย ลิงเกาหัวหาพ่อเลย เดี๋ยว
I'm telling you.
ชอบมุดอยู่กลาง ฝูงชนนะแม่
In the suit. Is it tailor-made? Man, I gotta get me one of those.
เนี่ยมัน คุยกันแล้วเราก็
Cut the crap.
เนี่ยเดินชน
Gotcha.
อินดี้ฮะ
So how much product we talking about?
เดินชนเดินชน
All of it?
นี่อินดี้
Shit, no problem.
ชน
All right, just let me make a few calls.
Hey.
Get it, people.
I'll get back to you in 10.
You'll be back in 5.
Yeah, I changed 20.
Yeah, I'll be back in 5.
อาจจะ
Hi, how many you like?
กูจะไปทางไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมหลงทางอะครับช่วยบอกทางไปห้องน้ำหน่อยครับคือแม่งตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว ไอ้เชี่ยนั้นมันหายไปไหนนั่นไง ต้องตามไปฮะ ตามไอ้เชี่ยนั้นไปเราจะรู้นะว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ จะได้ปลดปล่อยครับปลดปล่อย ปลดปล่อย ลงมาดิไอ้เหี้ย
Yeah, no, I called yesterday. Yeah, no, I just need to No. Yeah, no, I know. No, I get it. I know something.
ฆ่าแม่งเลยครับ ทีนี้มันก็ไม่รู้นะว่าไอ้เหี้ยคนที่มาทำการคุยนะฮะได้ตายห่าไปแล้วนะ เสื้อมาโอเค นี่ เก็บไว้ครับหลักฐานหลักฐาน มารอเลยครับ
Be careful.
Sushi, sushi here, everybody.
มีทางไป
Watch it, dude.
Have yourself a nice day.
แล้วก็เราก็จะมาเจอกับไอ้คนใส่เสื้อสูทเทานะฮะ ก็เดินเข้าไปคุยกับมันนะแล้วมันจะเดินตามเรานะมันจะเป็นการไปแลกเปลี่ยน ของกัน
Where are you going?
อะไรไม่เคยเห็นคนหล่อครับ
Finally! Take me to the goods.
เอามาดิ
Oh, yeah. <laughs> I'm gonna get myself some snow! <laughs> When you're the king of Chinatown! Oh, yeah.
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ขวางหัวสัตว์ขวางหัว
Hello? Oh, yeah, hey. Yeah, I left you guys like 3 messages.
หล่อครับหล่อ มองหน้า
Hey there.
แล้วเขาก็จะเดินตามมาเราก็ต้องพาขึ้นไปข้างบนนั้นนะ อะไรยกมือทำไม อะไรครับสวัสดีครับ
What abominable horrors and unmentionable monstrosities await in Stories from the Dungeon?
Hey.
เร็วๆเพื่อน
How you doing?
เราต้องเดินนำมันไปก่อนล่วงหน้านะเพื่อ ทำการใส่ยาพิษเข้าไปนะแล้วมันจะมาเสพยานะ ซึ่งมันจะไม่รู้นะฮะ
So where are we going exactly?
เข้าไปเลย เข้าไปสิวะชักช้าอะไรนักหนา ดู ไม่เข้าใจกูอับ ไอ้สัตว์ประตูแม่งกวนตีน ฮะ ไม่เชื่อใจกูเหรอ เสพเลยของดีแน่
Ugh. What, you live in this shithole? Christ.
กูชื่อคริสครับไม่ใช่ชื่อคริส ครับ เฮ้ย
<coughs> Oh.
โอ้
Oh. Oh. Why does it taste
เอาเป็นไรครับเฮ้ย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 
like fish?
อร่อย เขาบอกอร่อยครับ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เก็บเก็บเก็บเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยเร็ว มันจะได้ไม่รู้ แล้วตำรวจก็เข้ามาอีกคนนะฮะแล้วก็ตายห่าไปนะโอเค การเก็บ sniper ฮะ อร่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โปลิพ่อ เราจะไม่ให้มันมีใครมาสอดรู้สอดเห็นนะ ฆ่าแม่งเลยฮะ แล้วก็เดินไปเดินไปเงียบๆทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ผ่านนะฮะ ไปเฮ้ย นี่คือสายสลิงออกไปแม่งเขาก็รู้เดี๋ยว
Closer, and the monster's mouth grew bigger.
กูไปฉี่แป๊บนึงเนี่ยเขากำลังหลับอยู่อะ นี่ไม่ต้องมายุ่งนะ เมื่อภารกิจเราเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อสูทนะ เอาเสื้อประจำตัวเรากลับคืนนะแหม ง่ายๆนะ โอเค ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย หลีกทางให้คนหล่อเดินหน่อยครับ
Be careful.
ทางไปครับ คนหล่อเกรียนๆคนนี้ครับ
Don't want to see you back again, sir.
อ๋อ กูทำอะไรมึงผิดอ่ะ หักคะแนนกูทำไม ก็ช่างแม่งอ่ะ
Hello?
โอ้ไม่เกี่ยว
Whoa, slow down, bro.
มอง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  มองไม่เคยเห็นคนหล่อไง